ร้าน RaccoonShop ใน Shopee มีของเล่น ตุ๊กตา โมเดล figure Starbucks และอื่นๆ ลิขสิทธิ์แท้ทั้งร้าน และยังเป็นร้านโค้ดคุ้ม ใช้ส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ top up ได้อีกเมื่อจ่ายผ่านบัตรเครดิต มาใหม่ล่าสุด Tamagotchi Angel Gen สาม ของแท้จาก bandai อเมริกา จำนวนจำกัดนะคะ ถ้าสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HobbyGameMe คลิปนี้เราจะพามาดู tamaarena Event ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ YumeKira Stage ซึ่งจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก่อนที่จะไปดูกันช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย อ้าว น้องกำลังเบื่อเลยนะคะตอนนี้ ปะ พาน้องไปเล่นกิจกรรมกันหน่อย มาที่เมนูนี้ค่ะ tamaverse ต้องใช้ Wi-Fi ในการเล่นด้วยนะคะ แล้วไปที่ tamaarena ค่ะ กดเข้าไปเลย รอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง เริ่มจากมาเลือกทีมกันนะคะ มีทีมยูเมมิจิ กับทีมคิราริจิค่ะ เราจะเลือกคิราริจิค่ะ จอยเกมคือเข้าเล่นเกม Listen คือดูคะแนนสูงสุด Information จะบอกวันของกิจกรรมวันนี้เป็นวันที่หนึ่งค่ะ และคะแนนสูงสุดที่เราทำได้ค่ะ Practice คือการฝึก ฝึกกี่รอบก็ได้ค่ะ Directions คือวิธีเล่น วิธีการเล่นก็คือกดปุ่มตามตัวอักษรที่เราเห็นค่ะ A กดปุ่มนี้ ซ้าย B กดปุ่มกลาง และ C กดปุ่มขวาค่ะ ถ้าเกิดเรากดผิดเราก็จะโดนสตันไปนิดนึงนะคะ Play คือเล่นจริง เล่นได้วันละหนึ่งรอบเท่านั้นค่ะ ไปลุยกันเลย เกมนี้ฝึกสติพอควรเลยนะคะ ใช้สมาธิอย่างมากเลยค่ะ ได้ที่สองนะคะ ได้คะแนนเท่านี้ค่ะวันแรก ทุกครั้งที่เล่นจบ เราจะได้รับ Gotchi Point ด้วยค่ะ ที่หนึ่งได้ หนึ่งพัน ที่สองได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ และที่สามได้ ห้าร้อย Gotchi Point ค่ะ และเมื่อ event จบ ผู้ที่เล่น หกถึงเจ็ด วันจะได้รับทั้ง Reward A B C ไปเลยค่ะ ถ้าเกิดเล่นแค่ สองถึงห้า วันจะได้รับแค่ B กับ C ถ้าเล่นวันเดียวจะได้รับ Reward C เท่านั้นค่ะ และถ้าอยู่ในทีมที่ชนะเมื่อ event จบจะได้รับ ห้าพัน Gotchi Point ไปด้วยค่ะ ไปเล่นเพื่อรับรางวัลกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับ event นี้ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า สำหรับเราเราว่า event นี้สนุกที่สุดเลยค่ะ และได้ฝึกสติและสมาธิไปด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ